คืนสิ้นปีเสียงพลุดังทั่วเมือง แต่ในมุมมืดของกองขยะหญิงชราคนหนึ่งเจอสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล สองทารกน้อยถูกทิ้งให้หนาวเหน็บ เธออุ้มพวกเขากลับบ้านด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความเมตตา เวลาผ่านไปสิบห้าปี ฝาแฝดเติบโตเป็นเด็กดี แต่คืนหนึ่ง เหตุการณ์ประหลาดเริ่มเกิดขึ้นในบ้าน รอยมือดำบนผนัง เสียงร้องแผ่วเบายามค่ำคืน และเงาเด็กที่ไม่ควรมีอยู่ในโลกนี้ ใครกัน คือลูกที่สามที่ยายไม่เคยรู้ว่าเธอได้ทิ้งไว้ในกองขยะวันนั้น และสิ่งที่ยายได้รับตอบแทนในที่สุด คือพรจากฟ้าหรือคำสาปจากอดีตกันแน่ ในคืนสิ้นปีอากาศหนาวจัดจนลมหายใจกลายเป็นควัน ถนนเงียบมีเพียงเสียงประทัดจากที่ไกลๆ คุณยายคำแปงเดินลากตะกร้าพลาสติกเก่าๆกลับจากเก็บของในตลาด แสงไฟสลัวจากเสาไฟกระพริบสลับมืดราวกับจะดับทุกเมื่อ กลิ่นขยะชื้นและเศษอาหารเน่าลอยคลุ้งในอากาศ ขณะที่เธอก้มลงเก็บกระป๋องโลหะเสียงบางอย่างดังแผ่วจากกองขยะ เสียงร้องแผ่วเบาคล้ายแมวตัวเล็ก คุณยายชะงักมือสั่นเงี่ยหูฟังอีกครั้ง เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม เธอค่อยๆแหวกถุงพลาสติกออกทีละชั้น แสงไฟสีเหลืองจากเสาไฟส่องลงบนกล่องกระดาษเก่าๆ ข้างในมีก้อนผ้าเก่าห่อสิ่งหนึ่งไว้แน่น เมื่อเธอคลี่ผ้าออกเสียงร้องเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง ทารกตัวเล็กสองคนนอนดิ้นอยู่ในผ้าขาดขาด ผิวซีดตัวสั่นน้ำตาไหลเปื้อนหน้า คุณยายรีบอุ้มทั้งคู่ขึ้นแนบอก ความอบอุ่นจากร่างเล็กๆทำให้หัวใจของเธอเต้นแรง ใครกันนะทิ้งลูกไว้แบบนี้เธอพึมพำทั้งน้ำตา เธอห่มผ้าขาดขาดให้ทั้งคู่แล้วรีบเดินกลับบ้านไม้เก่าในซอยแคบ คืนนั้นลมแรงจนหลังคาสังกะสีสั่นดังครืน คุณยายนั่งข้างเตาไฟเล็กๆอังผ้าห่มให้สองแฝด แสงไฟสีส้มสะท้อนบนใบหน้าริ้วรอยของเธอ ดวงตาที่เคยเศร้ากลับมีประกายบางอย่าง เวลาผ่านไปสิบห้าปีบ้านไม้หลังนั้นยังคงยืนอยู่ตรงปลายซอยเดิม ฝาแฝดเติบโตขึ้นเป็นหนุ่มสาวหน้าตาสดใส ทั้งคู่เรียนเก่งและกตัญญูไม่เคยลืมว่าตนถูกเก็บมาจากที่ใด เช้าวันปีใหม่ปีที่สิบห้าเสียงเคาะประตูดังขึ้น คุณยายเปิดประตูออกเห็นรถสีดำหรูจอดอยู่หน้าบ้าน ชายในชุดสูทก้าวลงจากรถพร้อมกล่องของขวัญสีทอง ใบหน้าเขามีรอยยิ้มแต่แววตาแฝงความลึกลับ คุณยายขมวดคิ้วรู้สึกบางอย่างไม่สบายใจ ชายคนนั้นเอ่ยเสียงทุ้มว่าผมมาตามลูกของผมกลับบ้าน เสียงลมพัดผ่านต้นไม้เสียงกระดิ่งปีใหม่ดังไกลๆ หัวใจของคุณยายเต้นแรงเธอกอดแฝดไว้แน่น กลิ่นน้ำหอมราคาแพงลอยปะปนกับกลิ่นไม้เก่าของบ้าน บรรยากาศรอบตัวเงียบงัน แววตาของชายคนนั้นจับจ้องไปที่ฝาแฝดอย่างเย็นชา ก่อนที่คุณยายจะพูดอะไรเสียงเครื่องยนต์อีกคันก็ดังมาจากปากซอย รถอีกคันหนึ่งหยุดลงอย่างรวดเร็ว หญิงสาวในชุดขาวก้าวออกจากรถน้ำตาไหลอาบแก้ม เธอร้องเรียกชื่อฝาแฝดออกมาด้วยเสียงสั่น คุณยายหันมองไปมาใบหน้ามีทั้งความสับสนและหวาดหวั่น เธอเริ่มรู้ว่าสิ่งที่เคยคิดว่าเป็นของขวัญจากฟ้า อาจเป็นเรื่องที่เธอไม่เคยเตรียมใจจะเผชิญ เสียงฟ้าร้องดังขึ้นเหนือท้องฟ้าที่เริ่มมืด ฝนเม็ดแรกตกกระทบหลังคาเก่าๆ ฝาแฝดมองหน้ากันดวงตาสั่นไหว พวกเขาไม่รู้ว่าใครคือพ่อแม่ที่แท้จริง และไม่รู้เลยว่าคนหนึ่งในนั้นซ่อนความลับที่คุณยายไม่อาจรับได้ เสียงฟ้าผ่าดังสะเทือนจนหน้าต่างไม้สั่นคลอน คุณยายคำแปงยืนนิ่งมืดอดสองแฝดไว้แน่นจนได้ยินเสียงหัวใจของตนเอง เด็กทั้งคู่ตัวสั่นหายใจที่เหมือนความเย็นในอากาศกำลังแทรกเข้าไปถึงกระดูก ชายในชุดสูทก้าวเข้าใกล้หนึ่งก้าวแสงฟ้าและสะท้อนในดวงตาเขาเป็นประกายเย็นชา ผมไม่ได้มาทำร้ายใครเขาพูดด้วยเสียงเรียบผมแค่มาทวงสิ่งที่เป็นของผม คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดเข้าในหัวใจของคุณยาย หญิงสาวในชุดขาวที่ยืนอยู่ข้างรถอีกคันร้องออกมาด้วยเสียงสั่นไม่คุณไม่มีสิทธิ์ น้ำฝนเริ่มโปรยลงจากฟ้าอย่างหนักเสียงหยดน้ำกระทบหลังคาสังกะสีดังรัวไม่หยุด คุณยายมองทั้งสองคนสลับกันดวงตาเต็มไปด้วยความสับสน ใครกันแน่ที่เป็นพ่อแม่ของเด็กพวกนี้เธอถามเสียงสั่น ชายในชุดสูทนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะยกมือชี้ไปที่หญิงสาวในชุดขาว เธอคือแม่แท้ๆของพวกเขา หญิงสาวสะอื้นฉันฉันไม่ได้อยากทิ้งพวกเขา เสียงนั้นเบาราวสายฝนแต่แฝงด้วยความเจ็บปวดลึก เธอก้าวเข้ามาอีกสองก้าวจนเท้าเปื้อนดินแฉะตอนนั้นฉันถูกบังคับฉันไม่มีทางเลือก คุณยายคำแปงสั่นไปทั้งตัวภาพในความทรงจำผุดขึ้นมาคืนที่เจอเด็กสองคนในกองขยะ เสียงร้องอ่อนแรงที่ยังติดอยู่ในใจจนถึงวันนี้ เธอมองหน้าแฝดทั้งสองลูกเอ๋ยเสียงแผ่วราวกระซิบ ชายในชุดสูทยื่นกล่องสีทองมาให้เธอนี่คือสิ่งตอบแทนสำหรับความกรุณาของคุณ คุณยายไม่ยื่นมือรับกล่องนั้นช่างดูแปลกตามีตราสัญลักษณ์ที่เธอไม่เคยเห็น ฝาแฝดมองหน้ากันทั้งสองรู้สึกถึงบางสิ่งผิดปกติในอากาศ แสงฟ้าแลบอีกครั้งคราวนี้แรงจนสว่างไปทั่วลานดิน ชายในชุดสูทพูดช้าๆคุณไม่ควรรู้มากกว่านี้ คำพูดนั้นทำให้คุณยายก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ทันใดนั้นฝาแฝดชายร้องเสียงดังอย่ามาแตะยายของผม เขาพุ่งไปข้างหน้าผลักกล่องสีทองตกลงพื้น กล่องเปิดออกสิ่งที่อยู่ข้างในทำให้ทุกคนหยุดนิ่ง ภายในมีเพียงภาพถ่ายเก่าขอบกระดาษเปียกน้ำฝน ภาพนั้นคือคุณยายคำแปงกำลังอุ้มเด็กทารกสองคนอยู่หน้ากองขยะในคืนสิ้นปี แต่ที่ทำให้คุณยายตัวชาคือเบื้องหลังในภาพนั้น มีชายในชุดสูทคนเดียวกันยืนอยู่ตรงมุมเงา หญิงสาวในชุดขาวร้องออกมาภาพนี้มันถ่ายเมื่อสิบห้าปีก่อน เสียงฟ้าผ่าดังขึ้นอีกครั้ง คุณยายแทบยืนไม่อยู่เธอจำได้ว่าในคืนนั้นไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย เธอจำแสงแฟลชไม่ได้เธอจำกล้องไม่ได้ แล้วใครเป็นคนถ่ายรูปนั้น ชายในชุดสูทยิ้มบางๆคุณไม่เคยอยู่คนเดียวในคืนนั้น ลมหายใจของคุณยายติดขัดเธอถอยจนชนฝาไม้เก่า ฝาแฝดหญิงจับมือพี่ชายแน่นยายหนูกลัว เสียงฟ้าผ่าอีกครั้งคราวนี้ทำให้ไฟในบ้านดับวูบ ความมืดเข้าปกคลุมทุกสิ่งเหลือเพียงเสียงลมหายใจและฝนตก คุณยายควานหาตะเกียงแต่ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าหนักก็ดังจากในบ้าน มันไม่ใช่เสียงของใครในสามคนนี้ คุณยายหันไปยังทางเดินแคบที่มืดสนิทเสียงฝีเท้าหยุดลงกระทันหัน จากนั้นเสียงเด็กหัวเราะเบาๆดังขึ้น หัวเราะใสเหมือนเสียงทารก ชายในชุดสูทหันขวับใบหน้าเขาซีดลงทันที หญิงสาวในชุดขาวกรีดร้องไม่อย่าให้พวกเขาเห็น แต่สายไปแล้วแฝดทั้งสองมองไปทางต้นเสียงพร้อมกัน เงาของเด็กเล็กสองคนในชุดผ้าขาวบางปรากฏอยู่ตรงปลายทางเดิน พวกเขายืนจับมือกันดวงตาโตมองตรงมายังคุณยาย คุณยายรู้สึกขนลุกทั้งตัวลมหายใจติดขัด นั่นมันใครเธอพูดเสียงแผ่ว ชายในชุดสูทก้าวถอยหลังช้าๆสีหน้าตื่นตระหนก พวกเขาไม่ควรอยู่ที่นี่เขาพูดเบาแทบไม่ออก หญิงสาวในชุดขาวทรุดลงกับพื้นน้ำตาไหลพราก ฉันเตือนคุณแล้วเธอกล่าวกับชายในสูทคุณไม่ควรกลับมาที่นี่ เสียงหัวเราะของเด็กสองคนนั้นดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ใกล้กว่าเดิม กลิ่นดินเปียกและกลิ่นบางอย่างคล้ายกลิ่นผ้าอับโชยกระจายไปทั่ว ไฟในบ้านกระพริบขึ้นอีกครั้งแสงตะเกียงส่องให้เห็นเงาเด็กสองคนชัดขึ้น คุณยายตาเบิกกว้างหน้าตาของพวกเขาเหมือนฝาแฝดตอนยังเล็กไม่มีผิด ฝาแฝดทั้งสองที่ยืนข้างยายชะงักนิ่งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ชายในสูทพยายามพูดอะไรแต่เสียงไม่ออก หญิงสาวร้องไห้สะอึกสะอื้นพวกเขากลับมาแล้ว กลับมาทำไมคุณยายถามเสียงสั่น หญิงสาวตอบทั้งน้ำตาเพราะพวกเขาไม่เคยจากไปเลย คำพูดนั้นทำให้ทุกคนหยุดนิ่ง เสียงหัวเราะแผ่วลงเหลือเพียงเสียงฝนตกกระทบพื้น เงาของเด็กสองคนค่อยๆละลายหายไปในอากาศเหมือนหมอก ไฟในบ้านกลับมาดว่างอีกครั้ง แต่ความเย็นยังคงอยู่รอบตัว คุณยายก็มองฝาแฝดของเธอทั้งสองยืนนิ่งสีหน้าซีดขาว ชายในสูทยืนตัวแข็งดวงตาเต็มไปด้วยความกลัว คุณยายถามเสียงแผ่วเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ชายในสูทถอนหายใจยาวความผิดพลาดเมื่อสิบห้าปีก่อนมันตามกลับมา หญิงสาวสะอื้นเราไม่สมควรมีพวกเขาตั้งแต่แรก คุณหมายความว่ายังไงคุณยายถามน้ำเสียงเริ่มเข้ม ชายในสูทพูดช้าๆเด็กสองคนนั้นไม่ควรเกิดมา คุณยายตัวสั่นอย่าพูดแบบนั้น ชายในสูทหลับตาแน่นพวกเขาเกิดจากการทดลองไม่ใช่ความรัก คุณยายคำแปงนิ่งงัน เสียงฝนด้านนอกเริ่มเบาลงแต่ความหนาวเย็นกลับแผ่เข้ามาในอก เธอมองหน้าชายในชุดสูทอย่างไม่เชื่อสายตา คุณพูดว่าอะไรนะการทดลอง ชายในชุดสูทหลบตาสีหน้าเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด หญิงสาวในชุดขาวยกมือขึ้นปิดปากน้ำตาไหลพราก เธอสั่นเทาเหมือนร่างกายไม่อาจรับน้ำหนักของคำสารภาพนั้นได้ ใช่ครับเขาตอบเบาๆพวกเขาไม่ใช่เด็กธรรมดา คุณยายก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว เสียงไม้พื้นเก่าดังกึกภายใต้ฝ่าเท้า สิบห้าปีก่อนชายในชุดสูทเอ่ยต่อ ผมเป็นนักวิจัยในโครงการลับของรัฐเราทดลองสร้างเซลล์มนุษย์จากรหัสพันธุกรรมผสมกันหลายแบบ คุณยายขมวดคิ้วหมายความว่าพวกเขาไม่ใช่ลูกของมนุษย์ เขาส่ายหน้าไม่ทั้งหมดพวกเขามีเลือดของมนุษย์แต่มีสิ่งอื่นอยู่ในตัว ฝาแฝดชายยืนนิ่งดวงตาสั่นไหว ฝาแฝดหญิงจับมือพี่ชายแน่นเสียงหายใจสั้นลง หญิงสาวในชุดขาวเอ่ยแทรกเสียงสั่นฉันเป็นอาสาสมัครร่างกายของฉันถูกใช้เป็นแม่อุ้มบุญ เธอก้มหน้าลงแต่เมื่อเด็กคลอดออกมาพวกเขามีสัญญาณบางอย่างผิดปกติ คุณยายรู้สึกเหมือนเลือดในกายเย็นเฉียบ เธอถามเสียงเบาผิดปกติอย่างไร ชายในชุดสูทตอบพวกเขาไม่ร้องไม่กระพริบตาดวงตาของทั้งคู่เรืองแสงตอนกลางคืน หญิงสาวสะอื้นเรากลัวพวกเขาไม่เหมือนเด็กทั่วไป ชายในสูทพูดต่อหน่วยงานจึงสั่งให้กำจัดแต่ฉันกับเธอแอบพาเด็กไปทิ้งไว้ในที่ที่ไม่มีใครรู้ เสียงหัวใจของคุณยายดังขึ้นในอกอย่างรุนแรง กองขยะเธอพูดช้าๆพวกคุณทิ้งพวกเขาไว้ในกองขยะ หญิงสาวร้องไห้สะอึกสะอื้นฉันไม่อยากฉันไม่อยากให้เป็นแบบนั้น คุณยายตัวสั่นมือกำแน่นพวกเขาโตมากับฉันพวกเขามีหัวใจมีชีวิตมีน้ำตา ชายในชุดสูทนิ่งไป ฝาแฝดชายก้าวออกมาข้างหน้าดวงตาเต็มไปด้วยความสับสน ผมเป็นใครกันแน่เขาถามเสียงแผ่ว ไม่มีใครตอบ เสียงนาฬิกาเก่าบนผนังเดินดังติ๊กติ๊กแทรกความเงียบ หญิงสาวในชุดขาวเงยหน้าขึ้นดวงตาแดงก่ำลูกถึงพวกเธอจะเกิดมาไม่เหมือนคนอื่นแต่แม่ก็รักพวกเธอ เธอก้าวเข้ามากอดทั้งคู่แน่น น้ำตาเปียกไหลเสื้อของเด็กทั้งสอง คุณยายยืนนิ่งมองภาพนั้นด้วยความรู้สึกที่ปั่นป่วนในใจ แต่ทันใดนั้นเอง เสียงหวีดของลมแรงพัดผ่านหลังบ้าน หน้าต่างเปิดออกอย่างแรงจนไม้กระแทกผนัง แสงสีขาววาบขึ้นกลางห้องราวกับฟ้าแลบแต่ไม่มีเสียงฟ้าร้อง ชายในชุดสูทหันขวับมองเห็นบางสิ่งกำลังก่อตัวขึ้นตรงกลางบ้าน มันเป็นหมอกสีเงินหมุนวนราวกับมีชีวิต หญิงสาวในชุดขาวร้องออกมามันมาแล้ว ฝาแฝดทั้งสองหันไปมองดวงตาพวกเขาเริ่มเปลี่ยนสี ประกายแสงสีฟ้าอ่อนลุกวาบในดวงตาทั้งคู่ คุณยายถอยหลังจนเกือบล้มนี่มันเกิดอะไรขึ้น ชายในชุดสูทพูดเร็วมันคือการตอบสนองของรหัสพันธุกรรมในร่างพวกเขามันตื่นขึ้น แสงหมอกขยายตัวกลืนแสงตะเกียงในห้องจนมืดสนิท เหลือเพียงแสงเรืองจากดวงตาของแฝดเท่านั้นที่ส่องอยู่กลางความมืด เสียงหัวใจคุณยายเต้นทีเธอรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหนักขึ้น เด็กชายก้าวออกไปข้างหน้าฝ่ามือของเขาเริ่มส่องแสง ฝาแฝดหญิงยื่นมือแตะบ่าพี่ชายอย่าทำ แต่สายเกินไปแสงจากฝ่ามือสาดใส่ชายในชุดสูทเต็มแรง เขากรีดร้องล้มลงกับพื้นตัวสั่นราวถูกไฟเผา กลิ่นไม่จางๆลอยขึ้นในอากาศ หญิงสาวในชุดขาวกรีดร้องหยุดนะ เธอโผล่เข้าไปกอดลูกทั้งสองไว้แสงค่อยๆจางลง เมื่อความสว่างกลับมาอีกครั้งชายในชุดสูทหมดสติอยู่กับพื้น แต่ร่างของเขาไม่มีบาดแผลแม้แต่นิดเดียว คุณยายยืนหอบเหงื่อซึมเต็มหน้า ฝาแฝดชายมองมือตัวเองอย่างหวาดกลัวผมผมทำอะไรลงไป หญิงสาวจับไหล่เขาลูกเธอไม่ได้ตั้งใจ เสียงฟ้าร้องไกลๆดังขึ้นอีกครั้ง ฝนกลับมาหนักกว่าเดิม คุณยายมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นเงาคนหลายคนยืนอยู่ตรงปลายซอย พวกเขาสวมชุดดำคลุมร่างถือไฟฉายส่องเข้ามาในบ้าน หน่วยควบคุมกำลังมาชายในชุดสูทพูดเสียงแผ่วขณะพยายามลุกขึ้น คุณยายหันขวับหน่วยควบคุมอะไร เขาตอบหน่วยของโครงการพวกเขาจะไม่ยอมให้เด็กสองคนนี้มีชีวิตอยู่ต่อไป หญิงสาวร้องไห้เราต้องหนี คุณยายรีบคว้าผ้าห่มห่อเด็กทั้งคู่แน่นเหมือนเมื่อสิบห้าปีก่อน เสียงตะโกนจากภายนอกดังใกล้เข้ามา เปิดประตูเดี๋ยวนี้ ไฟฉายหลายดวงส่องลอดช่องไม้เข้ามา คุณยายวิ่งพาทั้งคู่ออกทางหลังบ้าน ฝนสาดกระหน่ำจนผ้าห่มเปียกโชก ลมหอบเอาเสียงไซเรนจากไกลๆมาพร้อมสายฝน ชายในชุดสูทยืนมองพวกเขาจากในบ้านสีหน้าเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดและสิ้นหวัง เขาหยิบกล่องสีทองขึ้นมากอดไว้แน่นแล้วหันกลับไปเผชิญหน้ากับชายในชุดดำที่บุกเข้ามา เสียงปืนดังแทรกกับเสียงฟ้าร้อง คุณยายไม่กลับไปเธอจับมือฝาแฝดวิ่งผ่านตรอกแคบๆที่เต็มไปด้วยน้ำขัง ฝาแฝดหญิงหันกลับไปมองยายเขาจะตามมาไหม คุณยายหอบหายใจอย่าหันกลับไปลูก เธอจำได้ว่าครั้งแรกที่อุ้มพวกเขาไว้ในอกเธอก็พูดแบบนี้เช่นกัน เสียงสุนัขเห่าในซอยดังสนั่นเสียงฝนกลบทุกอย่าง พวกเขาวิ่งจนถึงสะพานไม้เก่าเหนือคลอง น้ำขุ่นข้นไหลเชี่ยวใต้แสงฟ้าผ่า คุณยายหันมามองหน้าเด็กทั้งสองต่อจากนี้ต้องเข้มแข็งกว่ายายแล้วนะ ฝาแฝดชายส่ายหัวไม่เราจะไม่ทิ้งยายไว้ข้างหลัง หญิงสาวในชุดขาววิ่งตามมาทันพอดีเธอหอบหนักน้ำตาไหลไม่หยุด แม่ฝาแฝดหญิงร้อง เธอก้าวเข้ามากอดลูกทั้งสองอีกครั้ง แม่จะดึงพวกเขาออกไปทางอื่นให้พวกเธอหนีไปกับยาย ไม่คุณยายพูดเสียงดังเธอจะตายเอานะ หญิงสาวยิ้มทั้งน้ำตาถ้าพวกเขารอดทุกอย่างจะไม่สูญเปล่า เธอถอยออกไปทางที่มาเสียงฝีเท้าคนใกล้ๆเข้ามาเรื่อยๆคุณยายมองเธอจนลับสายตาแล้วหันมาหาเด็กทั้งสอง ไปเถอะลูกไปกับยาย ฝาแฝดชายพยักหน้าทั้งสามก้าวขึ้นสะพาน แสงฟ้าแลบอีกครั้งส่องให้เห็นสัญลักษณ์ประหลาดบนข้อมือเด็กทั้งสอง มันเรืองแสงสีฟ้าอ่อนๆเหมือนเครื่องหมายบางอย่างกำลังถูกปลุก คุณยายจับข้อมือพวกเขาไว้แน่นแต่ความร้อนจากรอยสัญลักษณ์ทำให้เธอสะดุ้ง เจ็บไหมลูกเธอถาม ฝาแฝดหญิงส่ายหน้าไม่เจ็บยายแต่มันเหมือนมีเสียงเรียกเราอยู่ในหัว เธอหลับตาน้ำตาไหล คุณยายรู้สึกว่ามีบางสิ่งในอากาศสั่นสะเทือน เธอหันกลับไปทางบ้านเก่าไฟฟ้าในซอยดับสนิทเหลือเพียงเสียงฝนและสายลม และที่ปลายฟ้าแสงสีเงินแปลกตาเริ่มส่องลงมาเหมือนม่าน แสงสีเงินนั้นไม่เหมือนแสงจากหลอดไฟ มันเย็น เย็นจนรู้สึกเหมือนมีมือใครบางคนวางลงบนไหล่ ยายมาลีหันขวับ ไม่มีใครอยู่ข้างหลัง แต่เงาในกระจกเก่าข้างเตียง กลับสะท้อนภาพเด็กชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น ยิ้ม ยิ้มช้าๆราวกับรู้ว่าถูกมอง นนเสียงยายสั่น ลูกทำไมมายืนตรงนั้น เด็กชายไม่ตอบ เพียงยกมือขึ้น และชี้ไปที่หน้าต่าง แสงสีเงินนั้นลอดผ่านม่านบางเข้ามาแตะที่ผนังห้อง บนผนัง มีรอยมือ รอยมือสองข้าง เป็นสีดำไม่เหมือนควันไฟ ยายมาลีขนลุก หัวใจเต้นแรง เธอเดินช้าๆไปใกล้ผนัง รอยนั้นใหม่มาก ยังมีกลิ่นไม่จางๆลอยอยู่ในอากาศ ทันใดนั้นเสียงประตูห้องเปิดออกเอง สายลมแรงพัดเข้ามา กระจกแตกดังแกรก อย่าเสียงเด็กชายอีกคนดังขึ้นจากข้างหลัง อย่าไปแตะมันยาย ยายมาลีหันกลับ เป็นเนยฝาแฝดอีกคน ใบหน้าซีดเผือด เหงื่อไหลเต็มขมับ มันไม่ใช่ของพี่นนท์ น้ำเสียงเนยสั่น มันของอีกคนหนึ่ง ยายมาลีชะงัก อีกคน ใช่เด็กหญิงพูดช้าๆตอนนั้นยายเจอพวกเราในกล่องใบเดียวแต่ยายจำได้ไหมมันมีเงาอีกเงาหนึ่งในกล่องนั้น ภาพในความทรงจำกลับมาชัดเจน คืนสิ้นปี กองขยะเย็นเฉียบ เสียงร้องของทารกสองคน แต่ตอนนั้นจริงหรือ มีเพียงสองคน ยายมาลีเริ่มหายใจถี่ หัวใจเต้นแรงจนแทบได้ยินเสียง เธอจำได้ว่า ในเงามืดข้างถังขยะมีอะไรบางอย่างขยับ เหมือนเงาร่างที่ก้มมองอยู่เหนือกล่อง ตอนนั้นยายคิดว่าเป็นหมา แต่ตอนนี้ แสงสีเงินบนผนังเริ่มเปลี่ยนเป็นเงาดำ รอยมือนั้นค่อยๆเคลื่อนไหว คล้ายกำลังปีนขึ้นจากพื้นผนัง เสียงครืดเบาๆดังขึ้น ยายเนยกระซิบ มันมาแล้ว ยายมาลีถอยหลังชนขอบเตียง มือสั่น เธอคว้าไม้เท้าแน่น เสียงในห้องเงียบลงจนได้ยินแค่เสียงหัวใจเต้น จากเงามืด มีมือสีดำขุ่นยื่นออกมา นิ้วเรียวยาวผิดมนุษย์ เล็บยาวแหลมเหมือนเหล็ก มันแตะพื้นเบาๆ ก่อนจะค่อยๆดึงร่างตัวเองออกมาจากผนัง ใบหน้าเหมือนเด็ก แต่ดวงตา เป็นช่องว่างกลวงลึกสีเงิน ลูก ยายมาลีพูดเสียงแผ่ว เจ้าเป็นใคร เงาไม่ตอบ มันก้มศีรษะ เหมือนทารกที่ค้อมรับมารดา แล้วเสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวยาย เสียงนั้นไม่ใช่เสียงพูด แต่เป็นความรู้สึก เย็นและเศร้า ข้าคือคนที่ยายทิ้งไว้ เลือดในกายยายมาลีเย็นวาบ ข้าไม่เคยทิ้งใคร แสงสีเงินกระพริบวาบ ภาพในหัวเธอผุดขึ้น คืนสิ้นปี กล่องนั้น เสียงร้องที่สาม เสียงแผ่วๆที่ดังขึ้นหลังจากเธออุ้มเด็กสองคนออกมาแล้ว ยายหันกลับไปตอนนั้น แต่เสียงก็เงียบ เธอคิดว่าหูแว่ว ยายเลือก เสียงนั้นดังขึ้นอีก เลือกสองชีวิตและปล่อยอีกชีวิตให้ดับไปกับความหนาว น้ำตายายไหลพราก มือสั่น ยายไม่รู้ ยายไม่รู้จริงๆ เงาเด็กยกมือแตะหน้าอกตัวเอง รอยไม่บันนอกเริ่มเรืองแสง กลิ่นไม่แรงขึ้น เนยกับนนท์วิ่งมาหายาย ยาย ออกไปจากห้องนี้ แต่เมื่อพวกเขาพยายามเปิดประตู ประตูปิดแน่นเหมือนมีบางสิ่งล็อกจากข้างใน ลมเย็นหมุนวนรอบห้อง กระดาษเก่าในลิ้นชักปลิวกระจาย รูปถ่ายใบหนึ่งลอยตกลงพื้น ยายมาลีมองมัน เป็นภาพเธออุ้มทารกสองคนไว้ในอ้อมแขน แต่เบื้องหลัง เงาสีดำเล็กๆยืนอยู่ตรงถังขยะ เงานั้นยิ้ม ยายมือสั่น เธอรู้แล้ว สิ่งที่ตามมาทั้งชีวิตนี้ ไม่ใช่แค่กรรมจากอดีต แต่มันคือชีวิตที่เธอเลือกจะไม่มองเห็น แสงสีเงินเริ่มกลืนทุกอย่างในห้อง เสียงหัวใจยายเต้นช้าลง ยาย เสียงฝาแฝดเรียก แต่ยายเหมือนไม่ได้ยินแล้ว ในความมืดเธอเห็นภาพเด็กคนนั้นอีกครั้ง ยืนอยู่ในกองขยะ อากาศเย็นจับขั้วหัวใจ ลูก เสียงเธอสั่น ยายขอโทษ เด็กคนนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้น รอยยิ้มค่อยๆหายไป แทนที่ด้วยน้ำตา หยดน้ำตาสีเงินไหลลงบนพื้นกลายเป็นควัน มันเอื้อมมือมา แตะมือยายเบาๆ ทันใดนั้น ห้องทั้งห้องสั่นสะเทือน เสียงแตกของกระจกดังขึ้นรอบทิศ แสงสีเงินกลายเป็นเปลวไฟสีฟ้าอ่อน เนยกรีดร้อง ยาย นนคว้าตัวยายไว้ แต่ร่างของเธอเริ่มโปร่งแสง เหมือนกำลังละลายไปกับแสง เสียงสุดท้ายที่ได้ยิน คือเสียงกระซิบของเด็กคนนั้น ข้าจะคืนสิ่งที่ยายให้มา จากนั้น แสงทั้งหมดดับลง เหลือเพียงความมืดสนิท ในความมืดนั้น มีเสียงหายใจแผ่ว เสียงยาย หรือเสียงใครอีกคน เช้าวันต่อมา แสงแดดยามรุ่งส่องลอดหน้าต่างเข้ามา บ้านหลังเล็กเงียบสนิท เหมือนไม่มีใครอยู่ ประตูห้องของยายมาลียังเปิดค้างไว้ ภายใน ทุกอย่างดูเหมือนเดิม นอกจาก กล่องไม้เก่าที่วางอยู่บนโต๊ะ เนยกับนนเดินเข้ามาช้าๆ ดวงตาทั้งคู่ยังแดงจากการร้องไห้ กล่องนั้นเปิดอยู่ ข้างในมีผ้าผืนเล็กๆสีขาว กับสร้อยเส้นหนึ่ง จี้เป็นรูปหัวใจสีเงิน ตรงกลางจี้ มีอักษรตัวเล็กๆสลักไว้ว่าสาม เนยหันมองหน้าพี่ชาย ไม่มีใครพูดอะไร ลมเช้าแผ่วผ่านม่าน เสียงระฆังวัดจากไกลๆดังเข้ามา บนพื้นข้างโต๊ะ มีรอยเท้าเล็กๆเหมือนของเด็ก เป็นรอยเท้าเดียว ยาวไปจนถึงประตู แล้วก็หายไปตรงลานหน้าบ้าน ตรงที่กองขยะเมื่อสิบห้าปีก่อนเคยอยู่ นนคุกเข่าลง เอามือแตะรอยเท้านั้น เย็นแต่ไม่หนาว เหมือนมีลมหายใจอุ่นๆแผ่วผ่านปลายนิ้ว ยาย เขากระซิบเบาๆ เนยยืนมองท้องฟ้า น้ำตาไหลแต่ใบหน้ายิ้ม ยายได้ไปอยู่กับเขาแล้ว แสงอาทิตย์ส่องลงมาพอดี สะท้อนกับสร้อยสีเงินในกล่อง จนแวววาวราวกับมีชีวิต เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง เหมือนเสียงจากความทรงจำ อย่าร้องไห้เลยลูก สิ่งที่ยายได้ตอบแทนคือหัวใจของลูกทั้งสอง เนยยกมือแตะหัวใจตัวเอง รู้สึกถึงบางสิ่งเต้นแรงกว่าปกติ เหมือนมีอีกจังหวะหนึ่งเต้นอยู่ข้างใน ทั้งสองยืนเงียบ มองกล่องไม้เก่าที่ค่อยๆปิดลงเอง เสียงฝาปิดเบา แต่นุ่มนวลเหมือนเสียงลมหายใจสุดท้าย นกบนหลังคาร้องเบาๆ แสงแดดแตะต้นกล้วยหลังบ้าน ใบไม้พลิ้วไปตามสายลม บ้านหลังเล็กอบอุ่นขึ้นอีกครั้ง เหมือนมีกลิ่นของยายลอยอยู่ในอากาศ และในวันสิ้นปีปีถัดมา เมื่อเสียงพลุดังขึ้นบนท้องฟ้า สองพี่น้องยืนมองด้วยรอยยิ้ม พวกเขาเห็น เงาของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงกองขยะเดิม อุ้มเด็กเล็กสามคนไว้ในอ้อมแขน เธอหันมามอง ยิ้มอ่อนโยน ก่อนจะค่อยๆจางหายไปพร้อมสายลม เสียงระฆังวัดดังขึ้นอีกครั้ง ดังก้องไปทั่วหมู่บ้าน ปีใหม่เริ่มต้นอีกครั้ง แต่สำหรับสองฝาแฝด พวกเขารู้แล้วว่า ของขวัญที่แท้จริงของชีวิต ไม่ใช่สิ่งของ แต่คือหัวใจที่ไม่เคยทอดทิ้งกัน